สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับวันนี้ก็เจอกันกับผมและเช่นเคยนะครับในรอบเดียวฮะวันนี้ก็คงไม่มีรูปแบบของพอดแคสต์ในรอบดึกกันในขณะที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็ประมาณ 4:30 นะครับกว่าที่จะตัดต่ออะไรเสร็จก็คงจะต้องใช้เวลา 2-3 ทุ่มนะครับทุกคนคงจะได้รับชมคลิปนี้กันไปเนาะ วันนี้หยิบยกเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซมาเล่านะครับแต่เป็น มุมมองจากอดีตแชมป์โลกคนหนึ่งครับที่เขามองผ่านเข้ามาแล้วก็ให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจถึงเรื่องราวถึงความเป็นไปของมาร์ค มาร์เกซแน่นอนนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะได้เห็นนักแข่งชื่อดังหลายๆคนหลายๆท่านนะครับทั้งยุคเก่ายุคใหม่ทั้งอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่บ้างหรือใครก็ตามนะครับที่เรียกว่ามีข้อแนะนำมีอะไรต่างๆนี่ส่งผ่านมายังมาร์ค มาร์เกซเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเป็นการถั่งถมหรือว่าเป็นการอะไรกันนะครับ ที่ผมเข้าไปดูทุกครั้งทุกคนที่เล่ามาเนี่ยก็จะประมาณว่าเป็นห่วงเป็นใยนะเห็นสภาพของมาร์คเห็นสภาพของ Honda ต้นสังกัดเห็นสภาพของ RC213V ตัวแข่งเนี่ย มันก็ชัดเจนนะครับว่าก็อยู่บนความเสี่ยงอยู่บนอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆทุกคนเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่ห่วงใยหวังดีนะครับแล้วก็แสดงความเห็นอกเห็นใจกับสิ่งที่มาร์คเผชิญอยู่กับสิ่งที่ Honda กำลัง เรียกว่าช่วยกันทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในตรงนั้น วันนี้นะครับถึงคิวของ เวนการ์เนอร์ครับ เอ๊ะคุ้นๆไหมการ์เนอร์เนี่ยทำไมคุ้นๆล่ะฮะแน่นอนนะครับว่า เวนการ์เนอร์เนี่ยเขาคือคุณพ่อจริงๆเนี่ยนะครับของเรมี่การ์เนอร์อดีตนักแข่ง MotoGP เมื่อปีที่แล้ว ทีม KTM Tech 3 ฮะทุกคนทราบกันดีใช่ไหมแล้วก็เป็นอดีตแชมป์โลก Moto2 เมื่อ2ปีก่อน ซึ่งเวนการ์เนอร์คนพ่อเนี่ยนะครับเขาก็เป็นอดีตแชมป์โลกเหมือนกันแล้วก็เป็นอดีตนักแข่งของ Honda นะครับ เขาเป็นแชมป์โลกในรุ่น Premier Class หรือว่ารุ่นใหญ่สุดในปี 1987 โอ้นะครับ30 กว่าปีมาแล้วใช่ไหม ตอนนั้นก็ขับ NSR 500 ฮะ แต่ตอนนั้น <coughs> ไม่ใช่ Repsol เหมือนทุกวันนี้นะตอนนั้น Repsol ยังไม่ได้มาจับมือกับ Honda ครับก็เป็น คันสีขาวๆน้ำเงินหน่อยนะครับเป็น Honda เป็น Rothman หลายๆท่านที่ดูมานานๆก็คงจะพอจำได้ใช่ไหมครับ เขาก็ถือว่าเดี๋ยวผมเล่าประวัติสั้นๆนิดนึงนะครับสำหรับเวนการ์เนอร์เนี่ยเขาเป็นแชมป์โลกในปีนั้นนะครับควบ NSR 500 เป็นเครื่องยนต์2จังหวะตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็น MotoGP ฮะเขายังเรียกว่าเป็น World GP หรือว่าเป็น GP 500 อยู่ MotoGP ก็เพิ่งที่จะมาเปลี่ยนชื่อในปี 2002 นี้เอง ตอนนั้นก็ใช้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะ500 cc อ่ะเนาะ ก็ <coughs> ถือว่าเป็นแชมป์โลกคนแรกของออสเตรเลียนะครับ เป็นนักแข่งชาวออสซี่ที่ เป็นคนออสเตรเลียที่คว้าแชมป์โลก Premier Class นะครับนั่นก็คือความยิ่งใหญ่ของเจ้าตัว แล้วก็คงจะเป็น นักแข่งเพียงไม่กี่คนนะครับที่เป็นคู่พ่อลูกนะที่สามารถที่จะเป็นแชมป์โลกได้ หมายถึงว่าลูกเนี่ยคว้าแชมป์รุ่นกลางฮะแต่พ่อเนี่ยคว้ารุ่นใหญ่ครับ นั่นก็คือประวัติคร่าวๆนะครับก็คงจะ พอที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาตาลุงคนนี้อยู่ๆแล้วมาพูดเรื่องของมาร์คอาจจะมีคนไม่พอใจอะไรยังไงผมรีบดักไว้ก่อนไง เขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของมาร์คเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วง ก็คือเขาบาดเจ็บ แล้วก็พยายามที่จะกลับมา แล้วเขาก็บาดเจ็บ เขาก็เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในแบบนี้เนี่ย แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับลุงเวนก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณ ในทุกวันนี้ที่มีอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วย save ทำให้อาการบาดเจ็บเนี่ย มันน้อยลงจากที่จะหนักเนี่ยมันก็จะเบาลง แต่แกพูดไว้ประเด็นหนึ่งก็คือน่าสนใจว่า โอเคละ ล้มแต่ละครั้งเนี่ยแทนที่จะเจ็บหนักเนี่ยแต่เบาลงแต่กลับกลายเป็นว่าล้มบ่อยขึ้น โอ้นะครับเดี๋ยวผมขยายความตรงนี้ผมพูดไปถึงประเด็นไหนผมก็จะขยายความในมุมมองส่วนตัวให้ฟังนะครับมันจะได้ฟังดูสนุกขึ้น คือ สมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าล้มมาเนี่ยนักแข่งก็จะกลัวการล้มนะเขาจะพยายามไม่ค่อยล้มกัน ก็อาจจะดูล้มยากกว่าทุกวันนี้ไงแต่ทุกวันนี้เนี่ยจะเห็นนะฮะว่าล้มบ่อยอาจจะเป็นเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งเองไม่ว่าจะเป็นทีมเองเนี่ยมีความชะล่าใจไหมฮะทุกคนว่าไหม ว่าโอเคล้มในระดับนี้เดี๋ยวก็คงอุปกรณ์ช่วย save ช่วยอะไรคงมันจะเยอะแยะเต็มไปหมดอะ แต่กลายเป็นว่า เลยไม่กลัวการล้มไงถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่มันไม่มีอุปกรณ์ safety ที่มันดีงามขนาดนี้เนี่ยก็เลยกลัวมากครับนักแข่งเนี่ยก็เลยอาจจะระมัดระวังกันเป็นพิเศษหรือเปล่าในตรงนั้นนะฮะ แล้วใน <coughs> ทุกวันนี้เนี่ยรถแข่งมันเปลี่ยนไปครับ ลุงการ์ดเนอร์บอกเนี่ย รถแข่งมันเปลี่ยนไปความแรงความเร็วต่างๆแล้วก็ อายุของนักแข่งด้วย นักแข่งที่อายุน้อยๆเนี่ยครับเรียกว่าอายุน้อยกว่ามาร์คเนี่ย หลายคนนะครับในทุกวันนี้ที่เป็นหัวแถวอยู่ด้วยเนี่ยนะ ดังนั้นมาร์คในวันนี้นะครับในอายุ30แล้วเนี่ย คือถ้าบอกได้ตอนนี้เขาบอกว่ามาร์คควรที่จะเลิกแข่งซะ ควรที่จะ retire ไปในตอนที่ยังพอที่จะเรียกว่าอยู่ปกติในแบบนี้ได้ไงฮะยังพอที่จะทำได้ในตอนนี้ เนี่ยแหละครับอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ FC Honda บางส่วนรู้สึกว่าไม่พอใจแต่ลุงนี่อยู่ๆมาบอกให้มาร์ค retire ได้ยังไง ผมไม่ได้มาแก้ต่างแทนนะครับ เขาก็บอกนะฮะว่าหมายถึงว่าลุงการ์ดเนอร์เนี่ยบอกว่าแกก็นี่ก็เป็น FC ตัวยงของมาร์คนะ ดังนั้นที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดในฐานะของนักวิจารณ์นักอะไรแต่พูดเพราะว่าห่วงใย ไม่อยากที่จะให้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามาร์คเนี่ยอายุ30แกบอกว่ามาร์คยังคงเหลือ เรียกว่าที่ต้องแบบว่าใช้ชีวิตในบนโลกเนี่ยตั้ง50ปีอ่ะ ดังนั้นก็คือหยุดได้ตอนนี้มันจะดีกว่าไหม นะครับคือแกอาจจะไม่ได้ว่าเล่าลึกลงไปกว่านั้นแต่ฟังตรงนี้ก็รู้นะครับว่ามันเป็นความหวังดี มันมีนักแข่งอยู่ไม่น้อยนะครับที่จบไม่สวยนะครับแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย แต่ก็อาจจะไม่ครบ32ไป นะครับอาจจะพิการไปอะไรอย่างนี้ แกก็คงไม่อยากที่จะเห็นมาร์คเนี่ยนะครับอยู่ใน moment แบบนั้นแน่ๆล่ะ แล้วก็พูดไปถึง ในตอนนี้เนี่ยนะครับว่ามาร์คคว้าแชมป์โลกมา8สมัยแล้วก็คือรวมทั้ง3รุ่นนะครับเล็กกลางใหญ่เนี่ย ลุงการ์เนอร์บอกว่ามันพอแล้วไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรอีกแล้ว มันเพียงพอตรงนั้นคือมันไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรแล้วครับการที่จะมาเก็บสถิติอะไรเนี่ย ก็คือมันจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ย ในฐานะของนักแข่งบอกว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย ฉันควรที่จะแบบว่าลดความเสี่ยงลงถอยออกมา เพราะว่าในชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องให้ต้องทำอีกมากมาย มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนะครับตัวผมเนี่ย คิดถึงคำพูดของ อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งเหมือนกันก็คือมิกดูฮานอันนี้ก็เป็นชาวออสซี่เหมือนกันนะฮะ ลุงมิกก็เคยเตือนมาร์กนะครับว่าชีวิต ของคนเรามันไม่ได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นนักแข่งอย่างเดียวนะมันไม่ได้แบบว่าความสุขอะดรีนาลีนมันไม่ได้เป็นหลั่งพุ่งปี๊ดๆเพราะว่ามาจากกิจกรรมในสนามอย่างเดียว โลกนี้มันยังมีอะไรให้ต้องทำอะไรอีกเยอะเนี่ยมาแนวเดียวกับเวนการ์เนอร์เลย <laughs> ก็คือยังมองนะครับว่าวัย30เนี่ยยังคงได้ทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ไง แล้วทีนี้ <coughs> ก็พูดถึงว่า สิ่งที่มาร์คทำเนี่ยมันสุดยอดแล้วยังไม่มีใครที่เข้าใกล้เขาได้ในตอนนี้เลยนะครับ เข้าใกล้ในตอนนี้หมายความว่าความเสี่ยง มาร์คเป็นคนที่ทุ่มเทที่แบบว่าสุดๆแล้วใช้ เขาเรียกว่าใช้ รถเนี่ยได้เกิน limit ทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกครั้งกับการล้มของมาร์คเนี่ย เอาจริงๆนะเรามองเข้าไปจะใครมองก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนมากเราจะเห็นตรงกันเลยครับว่า มันมาจาก การเค้นรถที่มันเกิน limit เกินไปทุกคนว่าถูกไหม เหมือนคล้ายๆว่ารถมันไปได้ประมาณ7ประมาณ8เนี่ยแต่มาร์คเนี่ยเจ้าให้10ให้ได้ไง ดังนั้นในเมื่อมันเกิน limit มันก็อะไรล่ะ มันก็วิจัยกรวดวิจัยฝุ่นสิฮะ อย่างในบางสนามเนี่ยเขากลายเป็นคนที่ล้มมากที่สุดในบรรดานักแข่งทั้งหมดเนี่ยครับเอา สุดสัปดาห์นั้นคือเขาล้ม5รอบ6รอบอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับก็คือ ถ้าคนอื่นเนี่ยเขายังไม่มาถึงตรงนี้หมายความว่าผมขยายความให้ฟังหมายความว่าคนอื่นเขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงตายเท่ามาร์กแล้วจะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะ เขายังคงมีความกลัวความอะไรอยู่ขนาดว่าเป็นนักแข่งรุ่นน้องที่อายุเด็กกว่ามาร์กตั้งหลายปีอย่างเงี้ย แต่มาร์กนั่นคือเขาไม่ใช่แบบนั้นนะคือเขาพร้อมที่จะทุ่มเทสุดๆรถมันไปไม่ได้ใช่ไหมโอเค ก็จะพยายามเค้นอยู่อย่างนั้นนะ ก็คือครั้งหนึ่งจำได้ว่ามาร์คเขาเคยบอกว่าเขามีความสุขกับการได้เสี่ยงไง ฟังดูมุมนึงมันฮึกเหิมนะ ผมว่า FC มาร์คเนี่ยจะแตกเป็นหลายทางนะครับประเด็นเนี้ย ฟังดูมุมนึงก็คือฮึกเหิมว่าเนี่ยนักสู้ตัวจริงมันต้องเป็นแบบนี้ ถ้ากลัวการล้มก็นอนอยู่บ้านไปไม่ต้องมาแข่งหรอกอะไรนี้มันจะมีพวกที่เป็นแบบนี้ถามว่าถูกไหมถามว่าผิดไหมก็คงจะไม่หรอกผมไม่ตัดสินฮะแล้วแต่มุมมองท่านเลย แต่ FC ของมาร์คบางกลุ่มก็อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมต้องไปคิดอย่างนั้นวะเนี่ย ในเมื่อรู้ว่ารถมันได้แค่7แค่8อย่างเงี้ยแล้วคุณจะไป ให้มันเป็น9เป็น10ให้มันเลยไปทำไมล่ะสู้เก็บร่างกายไว้แล้วก็ขับเก็บข้อมูลไปค่อยๆไปแล้วรอในวันที่รถมันดีกว่านี้ในวันที่สภาพทีมดีกว่านี้ในวันที่ร่างกายดีกว่านี้ค่อยจัดเต็มไม่ได้หรอ มองมุมหนึ่งก็คือมันเหมือนหมั่นไส้ว่าบางคนก็ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการแช่งนะบางคนก็บอกอะแต่พร้อมที่จะล้มก็เห็นไม่ได้ล้มสมใจเถอะ ในเมื่อว่าขับ เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไม่เป็นล้มก็สมควรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ผมไม่ได้มองความคิดเห็นแบบนี้ว่าอาจจะเป็นอะไรที่หยาบคายที่อะไรนะฮะก็คือโอเคละมันก็มีส่วนจริงอยู่บ้างเราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าที่ล้มไปเนี่ยมันเกิน limit จริงๆนะ ทีนี้ ก็พูดในเรื่องของทีมละ ทีม Honda เนี่ยอันนี้เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือลุงการ์เนอร์แกบอกว่า Honda เนี่ยใช้งานมาร์คเนี่ยแบบหวังพึ่งพาแต่มาร์คอย่างเดียวเลย นะครับคือรู้ว่ามาร์คเนี่ยเป็นคนที่ขับเร็วเป็นนักแข่งที่มีพรสวรรค์ละ แต่อย่าลืมว่านะว่ามาร์คเป็นนักแข่งมาร์คไม่ได้เป็นนักขับทดสอบไม่ได้เป็น test rider ลุงการ์เนอร์บอกว่าผมไม่คิดว่ามาร์คเนี่ยจะ เป็นนักขับทดสอบที่ดีหรอกนะเอาจริงๆเขาไม่ใช่นักขับทดสอบ เขาเป็นนักแข่งที่มีพรสวรรค์เข้าไปได้เร็ว ก็จริง แต่บางทีมาร์คอาจจะเรียกว่า อาจจะแบบว่าไม่มีความเก่งกาจในเรื่องของการที่จะ มาแก้ไขมาปรับปรุงในรถตรงนั้น มันไม่ใช่หน้าที่อะไรเขาตรงนั้น เขาคือนักแข่งเขาคือนักแข่งที่มีพรสวรรค์สูงที่มีความเร็วสูง ดังนั้น Honda เนี่ยก็คือ ก็น่าจะมองหาทีมงานที่เป็น test rider เป็นนักขับทดสอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ระบุนะครับลุงการ์ดเนอร์เนี่ยไม่ได้พุ่งตรงไปว่าเฮ้ยเป็นนายสเตฟานบัตเดิล test rider หรือเปล่าแต่เขาแค่บอกว่า Honda เนี่ยมี test rider มีทีมทดสอบที่ไม่ดีพอแล้วก็หวังพึ่งแต่มาร์กไงอะไรก็ยังเก็บข้อมูลเก็บอะไรอย่างนี้ก็เอาแต่ของมาร์กมา ซึ่งมาร์กเนี่ยไม่ใช่ test rider แล้วคิดว่าความเห็นของลุงการ์ดเนอร์บอกว่า ต่อให้เป็น test rider ก็ไม่ใช่เป็น test rider ที่ดีนักหรอก โอ้อันนี้ถ้าฟังเพลินๆเหมือนโกรธนะ เหมือนว่าตะลุงนี่บ้าบออะไรวะเนี่ยนี่ระดับแชมป์โลก8สมัย premier class MotoGP นี่6สมัยแล้วจะบอกว่ามาเก็บข้อมูลเก็บอะไรไม่เก่งไม่ดีเลยเหรอ ถ้าฟังเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกโกรธแต่ผมจะอธิบายให้ทุกคนได้ลองเข้าใจประเด็นนี้มันน่าสนใจมาก ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าอย่างที่เราเคยคุยกันเรื่องของ test rider ในเมื่อวานเนี้ยว่า ทำไมต้องมี test rider ล่ะในเมื่อนักแข่ง เก่งๆนักแข่งเก่งๆก็เอาข้อมูลจากนักแข่งสิผมก็ได้อธิบายไปในเมื่อวานผมอธิบายไว้ว่า มันจะซ้ำซ้อนมันจะทับหน้าที่กัน ก็คือแบ่งแยกให้มันเป็นสัดเป็นส่วนหน้าที่ของคุณก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีการแข่งขันที่ดีให้มีผลการซ้อมที่ดี ให้มีผลการคัดเลือกที่ดีนั่นเป็นหน้าที่ของนักแข่งหน้าที่ของคุณ หน้าที่ของคุณจะมาจับอาการของรถจะมาบอกอะไรซะทั้งหมด แบบนั้นมันจะเยอะไปมันจะทำให้นักแข่งเสียสมาธิไป แล้วนะครับ test rider นี่ก็คือโอเคคุณไม่ได้มีหน้าที่มาแข่งขันนะแต่คุณมีหน้าที่มาจับอาการของรถ มาจับอาการของชิ้นส่วนใหม่ๆ setting ใหม่ๆที่คุณลอง เนี่ยถ้าทำแบบนี้แนวทางของแต่ละค่ายแต่ละทีมมันจะเป็นไปในแบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถามว่าผมเชื่อไหมประเด็นนี้ ผมว่าผมเชื่อนะแต่ผมอาจจะไม่ได้ว่าเชื่อสัก 100% แต่ถามว่า แกพูดแบบมั่วๆไม่มีเค้าโครงที่จะจริงได้เนี่ยอันนี้ผมก็ต้องค้านกับบางท่านที่อาจจะมองแบบนั้นนะครับ ผมเนี่ยคิดว่ามันมีส่วนจริงอยู่ครับ ว่านักแข่งที่ดีนักแข่งที่เก่งนักแข่งที่ประสบความสำเร็จไม่ได้หมายความว่า เขาเนี่ยจะสามารถที่จะบอกอาการของรถได้ทุกอย่างได้ 100% อะไรทุกอย่างหมด นะ ก็คือแข่งก็ส่วนแข่งแล้วอีกอย่างหนึ่ง ทุกคนต้องดูด้วยร่างกายของมาร์คในที่ผ่านมาเป็นยังไงนะฮะในรอบ2ปีที่เขากลับมาเนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้เชียวเหรอครับที่เขาจะบอกอาการบอกอะไรของรถเนี่ยผิด บอกในสิ่งที่มันควรที่จะเป็นไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายของเขา อาการบาดเจ็บอะไรของเขา มันเลยทำให้ผมนึกถึงคำพูดของฮอร์เฮ โรเลนโซครับประเด็นนี้จะแตกไปเยอะหน่อยนะครับคลิปนี้เนี่ยนะ โรเลนโซบอกว่าเนี่ยนะครับ Honda ในตอนนี้หนึ่งในปัญหาก็คือ Honda เนี่ยไม่มีนักแข่งที่ละเอียดพอที่ จะบอกอาการของรถได้แล้วก็ สามารถที่จะทำให้รถเนี่ย มันเป็นมิตรกับนักแข่งทุกคน นะครับประเด็นนี้มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เวนการ์เนอร์พูดมานะฮะ ทุกคน มีความเชื่อเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับว่า Honda เนี่ยหวังพึ่งมาร์คมากเกินไปก็คือหวังพึ่งทุกอย่างเลยหวังพึ่งว่าผลงานจะต้องดีขึ้นหวังพึ่งว่าข้อมูลใน การพัฒนารถจะต้องมาจากมาร์คคนเดียวเพราะว่ามาร์คคือ แม่แบบของ RC213V รถเวอร์ชันนี้ทำมาเพื่อนักแข่งหมายเลข93ดังนั้นจะไปเอาคนอื่นมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย น่าคิดไหม ก็น่าคิดนะครับน่าคิดเอาแค่เรื่องของอย่าลืมนะครับว่าในรอบตั้งแต่มาร์คล้มไป 2020 ก็มีการหยุดพักยาวไปแล้วก็กลับมาแล้วก็เจ็บอีกแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเจ็บวนเวียนอยู่เงี้ย แต่ถามว่าตอนที่มาเนี่ยทุกคนเชื่อไหมครับว่าร่างกายเขาไม่เต็มร้อยหรอกเพียงแต่ว่ามันแข่งได้ไง แต่ไอตอนร่างกายไม่เต็มร้อยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้รถเนี่ยหลงทางไปด้วยได้ นะครับ ก็ สิ่งที่เวกาเนอร์พูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอายุ ก็คือเขาเปรียบเทียบใส่กับนักแข่งที่อายุน้อยกับตอนนี้มาร์คอายุ30แล้ว แล้วก็เรื่องของ การที่เคยประสบความสำเร็จแล้วอยากจะกลับมาอีกครั้ง แกก็เล่านะครับว่าเนี่ยสมัยผมเนี่ย ถ้าเกิดว่านักแข่ง พวกเราถ้าสมัยนั้นนะถ้าเกิดใครล้มปีหนึ่งเนี่ยใครล้ม5ครั้ง6ครั้งเนี่ยโอ้อันนี้ถือว่าเสี่ยงนะครับที่จะเรียกว่า จะเจ็บหนักอาการอาจจะสาหัสมันกรอบร่างกายมันรับสภาพ นะฮะแกก็พูดในตอนนั้นแต่ก็มาตบท้ายว่าแต่โชคดีมันดีนะในยุคนี้ที่มันมีอุปกรณ์ safety อะไรที่มันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันก็ช่วยได้แต่ก็แปลกใจตรงที่ว่า โอเคละล้มแล้วไม่ค่อยเจ็บกันแต่ล้มบ่อยเหลือเกินนี่แหละ แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจเรื่องของอะไรแกก็บอกว่าผมเนี่ยเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับมาร์คคือเราเคยชนะมา เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราเจ็บ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วเราก็อยากจะกลับมา พออยากจะกลับมาทีนี้แล้วเราทำไม่ได้ เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดมันก็จะเป็นลูปวนไปอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกหงุดหงิดมันก็จะมีอายุมากขึ้นจะมีความคิดที่เปลี่ยนไป นะครับการตัดสินใจอะไรต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปแต่นี่คือเนี่ยแบบว่าลุงแกผ่านมาแล้วในสถานการณ์ที่มาร์คเป็นอยู่เนี่ย คืออยากจะกลับมานะครับในที่ที่เราเคยยืนอยู่ในโพเดียมในบัลลังก์ในแท่นที่เราเคยอยู่เนี่ยแต่พอกลับมาแล้วก็เจออะไรต่างๆมานะครับเจอเรื่องของร่างกาย ระบบความคิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็กลายเป็นว่าน่าสนใจไปเลยทีเดียวนะครับกับความคิดเห็นในคราวนี้ผมว่าดีนะคือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่มีใครที่ อาจจะพูดในเชิงลึกวิเคราะห์ในเรื่องของด้านเทคนิค ที่ผมบอกว่าอาจจะมีคนนั้นคนนี้นะครับ มาพูดเกี่ยวกับมาร์คอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่หลายท่านในอดีตเนี่ยแต่อาจจะมาด้วย moment ประมาณว่าห่วงใยควรจะอย่างนั้นอย่างนี้ไปนะ แต่เอาปัญหาทางเทคนิคมาเล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมี ผมว่าเป็นความเห็นที่ น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ ลุงเวดการ์เนอร์ในรอบนี้นะฮะ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นต่างกับลุงแกไหม ไม่เห็น ด้วยกับลุงแกเรื่องไหนบ้างหรือว่าเห็นด้วยกับลุงแกเรื่องไหนบ้างที่ผมเล่ามาเนี่ย สำหรับผมถ้าถามผมก็ค่อนข้างที่จะคล้อยตามเกือบที่จะทุกเรื่องแหละครับ ในตอนนี้เนี่ย แต่มาร์คก็ดีขึ้นนะ ผมก็รู้สึกดีใจแทนนะครับ FC หลายๆท่านที่เชียร์เขาก็คงจะดีใจเหมือนกันแหละว่า เขาก็ตอนนี้ happy in love นะครับอาจจะยังไม่ happy in game นะครับแต่เรียกว่า มีสาวคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะก็นะ มีความสุขกันทุกวี่ทุกวันเลยนะครับเราได้เห็นในช่องทางโซเชียลของเจ้าตัวเนี่ยก็ไปเที่ยวไปอะไรแต่นะครับก็อาจจะมี การเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับมาร์คก็ไม่ได้ว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะแม้ว่าจะมีความสุขจะ lucky in love ในตอนนี้อยู่ก็ตามเนี่ยแต่ก็ยังคงฟิตเตรียมพร้อมนะครับที่จะกลับมาในอีก2สัปดาห์กว่าๆ3สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย ดังนั้นก็เห็นมาร์ค relax ขึ้นนะครับ ก็คงจะสอดคล้องกับสิ่งที่ลุงการ์ดเนอร์แกเตือนมาแล้วก็หลายๆคนในก่อนหน้านี้ที่เตือนมานะครับว่าเป็นยังไง ว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีแค่อยู่ในสนามแข่งไม่ว่าคุณจะมาได้ดำคร่ำเครียดอยู่กับตัวเลขเวลาหรือกับคุณจะต้องเอาตัวนี่ไปเสี่ยง แต่ไอ้ประเด็นว่าจะ retire ยังไงหรือเปล่าตรงนั้นก็แล้วแต่นะครับก็คงจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะถ้าเป็นเรื่องอื่นอาจจะเห็นด้วยอยู่ผมก็เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยกับแกครับ ว่าโอ้ยอายุ30เนี่ยอยู่สักหน่อยก่อนดีกว่าเถอะ อย่างน้อยอยู่สัญญาสักฉบับหนึ่งนะฮะอาจจะ retire ตอนอายุ33 34เนี่ยก็ยังโอเค แม้ว่าจะไม่ได้ลุ้นแชมป์ไม่ได้จะอะไรก็แล้วก็ตามเนี่ย แต่อย่างน้อยแต่สิ่งที่อยากเห็นก็คือนี่นะฮะก็คือ รู้ว่ามันไม่ไหวก็อย่าไปเค้นอะไรมันมากนักเหมือนที่แกบอกละคือนักแข่งคนอื่นเขาไม่กล้าเท่ามาร์กไงฮะ มาร์กในกล้าเล่นกับความเสี่ยงแต่คนอื่นเขายังคงมีความกลัวกันอยู่ มาร์กก็อาจจะเลยตรงจุดนั้นไปแล้วเนาะโอเคครับตามจริงแล้วก็มีข่าวของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยมานะครับผมจั่วหัวไว้ในหน้าชุมชนมั้งแล้วก็ใน Facebook Fanpage ว่าLCR Honda เนี่ยอาจจะโดน ใครสักคนหนึ่งมาเทคโอเวอร์เพื่อที่จะเคลียร์ นะครับ เพื่อที่จะเคลียร์อาจจะมีการเปลี่ยนค่ายย้ายทีมจะจับมาร์ค มาร์เกซกับเปโดรคอสตาเนี่ยไปอยู่ LCR แต่จะเป็น Honda หรือจะเป็น LCR KTM หรือยังไงไม่รู้ นะครับประเด็นนี้จั่วเป็นน้ำจิ้มกันเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเหลาค่อยมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อขอบคุณทุกการ support ทุกการติดตามนะครับขอบคุณหลายๆท่านนะฮะที่เข้าไปคลิกสั่งซื้อสินค้านะครับก็เข้าไปเลือกได้นะครับโดนใจชิ้นไหนยังไงก็จิ้มไปผมก็จะได้ค่านายหน้ากลับมาเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่า เป็นหนึ่งในการ support ผมนะถ้าจะให้ผมมาเอาลิงก์การพนันลิงก์นู่นลิงก์นี่นะครับที่ติดต่อผมมา เรียกว่าหลายเจ้าเหลือเกินเนี่ยในแต่ละวันที่มาเนี่ยนะครับผมก็ไม่เอานะครับยังคงยืนยันในเจตนารมณ์ไม่ต้องส่งมานะครับไอ้เรื่องที่จะให้โปรโมทเว็บตรงนั้นตรงนี้ไม่เอาครับไม่เอาแต่ผมขอทำของผมเองดีกว่าโดยการเนี่ยนะครับเป็นนายหน้าขายของใน Shopee ใน Lazada นิดๆหน่อยๆพอได้ค่าน้ำค่าไฟผมก็โอเคกับแนวทางตรงนั้นที่ผมเลือกกันไปขอบคุณความหวังดีนะครับสำหรับท่านๆเหล่านั้นที่อยากจะ บอกว่าเนี่ยนะครับมาให้โปรโมทตรงนี้เนี่ยให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ คนอื่นเอาไปแล้วกันสำหรับผม say no อย่างเดียวเนาะลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ